สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูก HeroLand ครับ มื้อนี้ผมพามาเบิ่งที่ผมโครงการนี้อยู่ ในตัวอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับ เป็นตัว บ้านจอก อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากสำนักงานเทศบาลนะครับ สามร้อย เมตร ห่างจากโรงพยาบาล สี่ร้อย เมตร ที่ว่าการอำเภอ สี่ร้อย เมตรครับเซเว่น ตลาดสดนะครับ สี่ร้อย เมตร ก็ขับมาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเป็นถนนลาดยางเข้ามานี่แหละครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านในแปลงที่ดินครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งเบิดสิบไร่ครับเนี่ยครับมีทั้งเบิดสิบไร่ เริ่มต้นก็คือตรงคันแท้ที่ผมชี้นี่แหละครับ ตรงไปทางหน้าด้านหน้านั่นสิเป็นถนนลาดยาง นะครับเป็นถนนลาดยาง ก็ มันจะมีคันแท้แนวแนวเขตชัดเจนมีหมุดทุกทุกหมุดครับ ก็ตัดตรงมานี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเมตรครับ ปูนครับจนไปสุด หัวบ้านนั่นครับแล้วก็ตัดเข้ามานี่ นะครับตัดเข้ามานี่แล้วก็ตัด ตามถนนมานี่อันนี้เป็นอ่าบ่แม่นถนนสาธารณะบ่แม่นหยังครับเป็นแดนกันระหว่าง อ่าแดนที่ผมกับที่ชาวบ้านครับส่วนที่ชาวบ้านนี่ก็สิเป็น เพิ่นเฮ็ดเป็นสระเป็นหยังเอาไว้ไถเฮ็ดบ้านนะครับเพิ่นคูนขึ้น เพิ่นเอาไว้ไถเฮ็ดบ้านนะครับ ทางพุ่นก็สิเป็นซอยอีกซอยหนึ่งของชาวบ้านครับบ้านอยู่อาศัยก็อยู่ครบเบิดแหละครับอยู่นำหมดนะครับมีน้ำมีไฟครบเบิดสามารถเฮ็ดบ้านได้เลยสบายมาก นะครับเป็นบ้านชาวบ้านตามรายทาง อันนั้นก็คือเนรมิตสวยคาเฟ่เนรมิตสวยนะครับ แล้วก็เป็นบ้านชาวบ้าน พุ่นก็บ้านชาวบ้านอันนี้ก็บ้านชาวบ้าน นะครับ ส่วนอันนี้เป็นหอพักครับเป็นหอพัก นะครับอันนี้ก็บ้านชาวบ้านก็เป็น อยู่ในเขตเทศบาลคอนสวรรค์ครับที่แปลงนี้มีทั้งหมด สิบไร่สองงานนะครับเป็นของผมเองซื้อผมเองผมเพิ่งซื้อเข้ามาอาทิตย์ที่แล้ว ผมก็มารีวิวขาย อ่าถ้าลูกค้าอยากได้ทั้งเบิดยกแปลงนี่ก็ได้ครับมาคุยกันกับผม นะครับเป็นที่นาสวยๆแบบนี้เลย สามารถเฮ็ดนาได้ งามๆเลยครับได้เข้าหลายเลยล่ะนะครับ ที่สิบไร่นี่เป็นที่นาทั้งเบิดเลย ครับมีสระเก็บน้ำอยู่หม่องมุมนั่น น้อยหนึ่งครับสามารถดูดขึ้นมาเฮ็ดนาได้สบายมากอย่างงามครับบอกเลยว่าที่แปลงนี้อย่างงามเลย อันนี้คือถ้าผู้ใดอยากได้ก็ยกแปลงได้ครับผมหรือ ผู้ใดที่อยู่คอนสวรรค์มี ทุนหน่อยอยากได้หนึ่งไร่สองไร่ หนึ่งงานสองงานก็มาคุยกันกับผมได้ ครับมาขอแบ่งกับผมได้ผมสิแบ่งให้ นะครับ งามๆเลยครับนี่คือคันแท้ ตัดไปด้านหน้านะครับแปดสิบเมตรนะครับ ส่วนด้านหน้าติดถนนลาดยางหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเมตรครับ ส่วนแปลงที่ดินกะไม่ได้ต่ำกว่าระดับถนนมากนักนะครับ ต่ำกว่าระดับถนนประมาณห้าสิบเซนนะครับ สามารถถมและทำบ้านได้หรือทำเป็น บ้านสวนโคกหนองนา ก็สิมีตัวอย่างเดี๋ยวผมสิแปะ แบบตัวอย่างที่ เขาเฮ็ด เป็นโคกหนองนาเป็นบ้านอยู่อาศัย ล็อกละไร่สองไร่จั่งซี้ครับผู้ใดอยากได้ก็ ติดต่อผมมาศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ผมเป็นเจ้าของขายเอง ที่ดินแปลงนี้ผมซื้อซื้อเข้ามาแล้วครับซื้อเข้ามาแล้ว เป็นชื่อผมเองผู้ใดอยากได้ก็ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมรับประกันว่าที่แปลงนี้งามแท้เพราะว่า ถ้าบ่งามผมบ่ซื้อเข้า <laughs> ผู้ใดติดตามผมในเพจ อ่า ฮีโร่แบ็ก HeroLand นะครับหรือขายที่ดินราคาถูกใน YouTube ในหยังนะครับก็ ไปเบิ่งผลงานเก่าๆได้ถ้าแปลงใดบ่งามแท้ผมบ่ซื้อเข้า แปลงที่ผมซื้อเข้ารับประกันได้เลยว่า มีคุณภาพและก็งามแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับต้องมีน้ำต้องมีไฟและต้องติดถนนสาธารณะ เป็นคอนกรีตหรือเป็นลาดยางยิ่งดี ทางหลวงชนบทก็ดีนะครับ อนาคตที่ดินก็จะ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ ผมสิบ่ได้ซื้อที่ที่เป็นที่นาอยู่ด้านใน เพราะว่า ราคามันก็สิบ่ขยับ แต่ว่าถ้าเป็นที่ลักษณะนี้นะครับมีน้ำมีไฟมีสาธารณูปโภคครบแล้วนะครับราคาผมก็สิ เพิ่มขึ้นทุกปีในมูลค่าของที่ดินของผมนะครับ ผู้ใดอยากได้ หนึ่งไร่สองไร่หนึ่งงานสองงานก็ติดต่อผมมาครับศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทั้งหน้าที่ติดกับถนนลาดยางแล้วก็เป็น ห้องพักชาวบ้านนะครับ นี่ครับด้านหน้าก็ จะติดกับถนนลาดยางอย่างนี้แหละครับ มันก็จะเป็นถนนคอนกรีตแหละเขาเอา ลาดยางมาเททับ เนี่ยครับกว้างๆ มีน้ำมีไฟนะครับ แล้วก็หอพักแล้วก็บ้านคน ก็เป็นที่อยู่ใน เทศบาลคอนสวรรค์นี่แหละครับ พื้นที่ก็สิต่ำกว่าถนนน้อยหนึ่งครับห้าสิบเซน เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่ง นี่ครับด้านหน้า ก็จะติดกับบ้านพักนะครับบ้านพักบ้านเช่ามีทั้งหมดแปด แปดห้องครับ นะครับบ้านพักบ้านเช่า โซนนี้ก็จะเป็นโซนบ้านพักบ้านเช่าหลายคือกันครับ มีบ้านพักบ้านเช่าหลาย ติดถนนงามๆอย่างนี้ครับมีน้ำมีไฟนะครับมีไฟฟ้ามีน้ำประปาส่วนภูมิภาค ครับ ที่ดินผมก็เริ่มจากตรงนี้เลยครับ นี่ครับเป็น คันแท้ตรงเข้าไปนั่นครับเป็นแดนกัน ด้านหลังก็จะไปติดกับที่ชาวบ้านแปลงทั้งพุ่น นะครับ ด้านหน้านี่ก็สิตรงเข้าไปตามถนนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตรครับ ไปเรื่อยๆ ไกลมากครับ ถ้าผู้ใดมาขอแบ่งหนึ่งไร่สองไร่ก็สามารถแบ่งได้สบายครับ แบ่งหนึ่งไร่ก็วัดมาด้านหน้าแล้วก็ตัดไปด้านในจนสุดพุ่นก็ได้ หรือซื้อยกแปลงผมก็ได้ ผมจัดให้ได้ครับ โฉนดชื่อผมเอง โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ นะครับ ยาวไปเรื่อยๆ ผู้ใดสิแบ่งสองไร่ครับก็มาฮอดประมาณนี้ ตัดเข้าไปข้างในพุ่นครับ ก็ได้เป็นที่กว้างๆสามารถเฮ็ดบ้านสวนเฮ็ดสไตล์โคกหนองนาเฮ็ดแบบใดก็ได้แล้วแต่มักครับ แล้วแต่มัก ผมจัดให้ได้เบิด ซื้อยกแปลงก็ดี ซื้อแบ่งผมก็แบ่งให้ครับ ผู้ใดมีงบน้อยทุนน้อยก็มาขอแบ่งผมก็แบ่งให้ได้ครับโฉนดก็เป็นชื่อผม เดี๋ยวผมก็สิไปแบ่งหาอยู่ที่ดินให้ครับ ที่ดินอำเภอคอนสวรรค์ ซื้อถูกต้องตามกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผู้ใดติดตามผมอยู่ในเพจก็พอสิรู้ดีก็เข้าไปเบิ่งผลงานก็ได้ครับ โครงการ HeroLand ก็มีมาทั้งเบิดก็สิบเอ็ด โครงการครับ อันนี้โครงการที่ สิบเอ็ด อยู่คอนสวรรค์ โอเค ขอบคุณครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อทักมาในเบอร์โทร ศูนย์เก้าสี่ สองหกห้า สามห้าสามศูนย์ หรือเห็นอยู่ใน YouTube ก็ติดต่อมาได้ครับ หรืออยู่ใน Facebook ก็ได้ ช่องเพจก็มีครับผม ขอบคุณครับ